โอเคเนาะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกม Stumble Guy กัน วันนี้มีแขกรับเชิญเหมือนเดิมมีเตอร์แล้วก็มี มีปรมี เอาละมาเล่นกันเถอะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราต้องได้ที่หนึ่งเนาะแบบเราต้องเป็น number one
ไม่มีทางพวกมึงไม่ ได้
number one โอ้เกินไป แต่กูได้นะตาแรกอ่ะ
มันแค่ฟุกเข้าโชคชะตาเข้าข้าง
โอ้แล้วด่านนี้ทำไมต้องเป็นด่านแรกตลอดสองตาติดแล้ว
อีกแล้ว ไม่ได้แบบนี้เนาะ
เราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งแต่คงไม่ใช่เน็ตหรอก
ไม่ใช่กูอ่ะโอ้โหเกินไปคุณอ่ะคุณตกประมาทพวกผมเกิน
โอ้ อ้าวเชื่อ
คุณตกประมาทพวกผมเกินไป
โอเค ใช้แต่ตาได้
สองตาติดแล้วอ่ะอีด่านเนี้ย
โอ้ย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  ไปละจานไปละจาน เร็ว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 
เก็บไปป้า
เยอะ
ขอบคุณชมกูได้ประโยชน์มาก
โอ้ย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  ต้องรอดต้องรอดต้องรอด
มาแล้วมา
ผมที่หนึ่งว่ะจาน
แล้ว
ที่สอง
ที่หนึ่งอ่ะว่ะจานที่หนึ่งว่ะจาน
ไปที่ไปที่
ข้อที่สอง
ได้ที่เท่าไหร่อ่ะไอ้ไอ้เตอร์ที่สองมึงได้เท่าไหร่อ่ะไอ้เตอร์
ห้าที่หก
สวย ไอ้เตอร์มึงดู ไอ้เหี้ยนี่ดิไอ้เตอร์
โอเคตอนนี้ได้ครบแล้วสิบหกคน
โอ้ย ไอ้เหี้ยตาต่อไปจะผ่านไหมเนี่ยแบบงงอะไรไปเยอะเลยกู
แต่
กูขออย่างกูขออย่างเดียวอ่ะอย่าเป็นไอ้ที่ยิงระเบิดอ่ะกูไม่ชอบ
อย่าเป็นทีมอ่ะอันไหนที่เป็นทีมอ่ะ
โนโน
ไม่สนุกไอ้สัตว์ทีมกูกากอ่ะ
เน็ตผัก
โอ้ยอะไรวะอ๋อ
โอ้โห
อ๋ออันนี้รู้อยู่
ว่ารู้กูว่ากูตาย
อันนี้ต้องมีคนเสียสละ
กูไม่น่าผ่านว่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อมันเขียนอ๋อเข้าใจแล้ว
โอเคทุกคนไปก่อนเลยเขาไม่ไป
อ๋อนี่ไงนี่ไงเดินตามเพื่อน
ไปผัก
ไปไปอ่ะ
อ้าว
โอเค
พวกมึงไปกันก่อนเลย
ไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ยใครชนกู กูทุเรศอ่ะ
ทำไม ไอ้โลด
เชี่ยนี่เชี่ยนี่กูไปแล้วที่หนึ่ง
ไปแล้วที่สองที่สอง
ที่หนึ่งว่ะ
โอ้โอ้ โดนแล้ว
ทีมกูที่หนึ่งว่ะ เออที่เท่าไหร่หรอ
ไอ้ยิงมันไม่เข้าด้วยเลยอ่ะไม่เข้า
เข้าเข้ามาเออเข้ามาตัวเออ
หนึ่งสองสามเลยเราเราที่ติดกันเลย
เมื่อไอ้คนเมื่อกี้มันไปได้ไงไม่รู้ว่ามันโดนไอ้นี่ใช่ปะมันโดนชนแล้วมันกระโดดข้ามไปเลย
โอ้ยเหี้ยโคตรเสียวอ่ะ
โอ้เราคบกันเลยสามคน
เอาไหม
เออตอนนี้ใครจะได้ที่หนึ่ง
โอ้เมื่อกี้จะได้แล้ว
ไม่น่าใช่กูแล้ว
ชิงความเป็น number one
ไม่ใช่ไม่ใช่กูอ่ะคนหนึ่งอ่ะ
แรง
โอ้ย
อ๋อถ้ากูก็คง
โอ้ยได้
ตาย
ไม่ได้ที่หนึ่งแน่นอนเลย
ว่าสถานที่มันนี่มันต้องใช้บ่อย
ใครเข้าเร็วก็ชนะ
จังหวะจังหวะ
เชี่ยเพื่อนชนกู มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว โอ้ย
ไอ้บอลไม่มึงอย่า
ไม่ได้เขาจะต้องได้ที่หนึ่ง
มึงเมื่อกี้ใครชนกู กูไม่ได้แล้วที่หนึ่งไม่ชน
อันนี้กูขอที่หนึ่งเนี่ย
มึงกูไม่ได้แล้วที่หนึ่งอะเมื่อกี้ใครชนไม่รู้ว่า แล้วกูยอมกูยอม
นะ โอ๊ย
เขาต้องได้เขาต้องได้
ไม่ได้
เขาได้ เขาได้
ใครใครได้อ่ะ
เขาได้
ได้นิดเดียวเอง
เอาไหม
เขาคือ number one
ตามเมื่อกี้กูจะนำกูเป็นที่หนึ่งแล้วเมื่อกี้ใครกระโดดชนกูไม่รู้อ่ะ
I am number one
โอ้เออ
เขาได้มงไหม
อีก็ไปโชว์เข้าข้าง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยแต่เล่นไปไม่สนุกเฉย
โอ้ย เมื่อกี้มันวิ่งกันสามคนอ่ะมีเขามีเตอร์แล้วก็มีปรมีอ่ะ
เราอัดเราอัดกันกี่แมตช์เนี่ย
สองเกมพอ
โอ้ด่านเดิม
โอ้โหไม่ชอบอ่านเนี้ยเลยอ่ะแบบ มัน
ใครเสียสละกูคนหนึ่งอะไว้ใหญ่
จะคิวกูจะคิว
เฮ้ยกูว่ามันมีสิทธิ์ทางเดิมอ่ะ
ไม่ใช่ว่ะ
ไม่
อ๋อครับเจ็ดทางเดินได้เลย อ่ะเห็นไหมกูเดินถูกแล้ว
ไปตั้งไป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 ดักทางบ้างจำ
เดินถูกเห็นตกมาแล้ว
โอ้ยก่อน
กูว่ามัน
โอ้ยโอ้ยมัน
อะไร ชนกูวะ
อย่าพักอย่าพัก
ไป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 
ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยกูเดินที่หนึ่งกูที่หนึ่ง กูที่หนึ่งวะกูที่หนึ่ง
เดินมันย่าเอาย่าอย่าบอกว่าเข้าวะ
มึงกูเคยแต่ที่หนึ่งแบบด่านเนี่ยกูยังไม่ที่หนึ่งแบบหนึ่งอ่ะ
ยากว่ะ
ใช่ยากที่หนึ่งยาก
กูรู้สึกว่าอย่างนี้มัน แบบไอ้เหี้ยถ้าเบียดกันคือมันไม่ได้เว้ย
เขาภูมิใจแล้วเขาได้ที่หนึ่งแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต
หกเมนนิ่ง
นี่ เน็ตนี่มึงอัดอยู่ป่ะเนี่ย
อัดอยู่อัดอยู่
โอ้ยด่านเนี้ย
โอ้โห
ด่านเนี้ยแหละ
แบบนี้ แบบนี้กูชอบเลย
อันเนี้ยวัดฝีมือเลยนะด่านเนี้ย
เฮ้ยอย่าเบียดเยอะใครไม่ต้องเบียดวะ
เฮ้ย หัวเขียวแม่งอย่ามา มึงไปทำอะไรมาทำไมตัวมึงเดินไปวะ
ไอ้เชี่ยมันเดินไปอยู่แล้วอ่ะ
ใช่มันเดินไวเป็นปกติ
น่ะใครชนกูอีกแล้ววะ เนี่ยถ้ามันอยู่ที่ตัวกูมันนอนได้วะมึง
เน็ตมึงอยู่ข้างหน้ากูใช่ป่ะ
ใช่เขาเป็นที่หนึ่งอยู่
ถ้ามึงกระโดดสองครั้งอะมันจะนอนเว้ยเตอร์
โอ้
กูผ่านแล้วกูผ่านแล้ว อุ้ยด่านนี้อุ้ยง่ายอยู่นะเนี่ย
ไปที่หนึ่งไหวไอ
อุ้ยตัวกูไม่ผ่าน
ไปละบายเอาเส้นชัยละ ไอ้เตอร์มึงก็เล่นดีๆนี่มันผ่านง่ายจะตาย
โอ้ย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 
มาแล้วมาแล้วกูเข้าแล้วกูเข้าแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว ไอ้ที่ชนลง
ซ่อมซุงอ่ะง่ายสุดแล้วตรงไอ้ตรงซ่อมซุงกูรู้สึกว่าไม่ยากเลยนะเว้ย
เอ้า
บางด่านยากกว่านี้
โอ้ยครบสามคน
โอ้ย
กูหัวใจจะวายอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยรอบเนี้ยถ้าถ้าไอ้เน็ตได้ที่หนึ่งติดกันนี่มาเลยนะ
โอ้ยหัวใจจะวาย
ดูก่อนว่าจะเป็นด่านอะไร
โอ้โหด่านเนี้ยกูไม่ได้ที่หนึ่งกูบอกเลย
โอ้
กันอ่ะ
กูช้าอ่ะ
เขาไม่ชอบด่านนี้เท่าไหร่
กูช้าอ่ะ คนช้ามันก็ไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะ เกมเนี้ย
ไป
แหม
อีบอมบี้มึงกับกูเยอะบอมบี้ตัวมึงทำไมเดินเร็วกว่ากูอ่ะ
เหี่ยวไอ้เหี้ยมันเดินเร็วเท่ากัน
เฮ้ยออกไปดิเอ้ไอ้คนขายก๋วยเตี๋ยว เอาไม่
โอ้ยเหี้ยเป็นเด็กเลยสัส เหี้ยบัง
มาก็มาดิบุ๊กบุ๊ก
โอ้ยเธอได้ที่หนึ่งว่ะ
ปรมีต้องชนะให้ได้
เฮ้ย จำไม่ได้ละ
ถ้าเธอได้ที่หนึ่งกูไม่ได้ไม่ทัน
โอ้ย
ทันว่ะ
บุ๊กบุ๊กอุ้ยสนุกอะมึงเอาอีกตาหนึ่งอัดสามเกมมาเลย
เหี้ยเถอะฮะ
มึงอันนี้เป็นตาตัดสินนะสมมติว่าถ้าเราสามคนอ่ะเข้าเส้นชัยก่อนคนนั้นเป็นคนชนะเพราะว่าเราได้ที่หนึ่งคนละตาแล้ว
ด่านอะไรโอเคด่านไม้
โอ้ย
โอเคกูไม่ได้ที่หนึ่งแล้วด่านเนี่ย
โอ้ยด่านนะ
ถ้าด่านนี้เป็นด่านตอนจบจะดีมากเลย
กูได้ กูได้อยู่ตัวสุดแล้วมึงดู
เพื่อนเดียวกันดิ
โคตรทุเรศเลย
อ๋อ
มันเป็น มันเป็นโคตรทุเรศอะไอ้
มีคนโดนช้าเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ยรอบนี้มีสิบหกคนว่ะ
อ๋อก็คือเข้าได้ทุกคนเหรอ
ใช่ใช่รอบนี้มันยังคัดออกไม่มาก
อาจจะไม่ได้เข้าได้ทุกคน
คือแบบไอ้เหี้ยถ้าใครช้าก็พลาดแค่นั้นเอง
อ๋ออ่านเนี้ยได้
ใครช้าก็ไม่ได้เลย โอ้ยเนี่ยกูตามติดมึงสัสๆเลยเนี่ย
มาก็มาดิบรูบรู กูเข้าแล้วอ้าว กูจะเดินเลยทำไมก่อน
ด่านนี้เราได้ที่สองกันตลอดเลยที่หนึ่งที่สองนะ โอ้
ไม่ด่านครับ
ด่านนี้ไม่เคยเล่น
ด่านอะไรวะ กูว่ามีสิทธิ์ที่กูไม่ได้เข้ารอบอะแต่ต้นปี
ถูกแปดคนด้วย
หยุดทำไม
เอ้ยไม่ค่อยยากว่ะ
อ๋ออ๋อมึงมึงอยู่ balance ดิมึงอยู่ตรงกลาง
อยู่ประมาณกลางๆกูว่าได้เว้ย
มา
โอ้ย
โอ้โห
ทำไม
เหี้ยกูตกตกนิดเดียวเอง
ตกแล้ว
ยังยังกูยังมามึงมาได้เหรอ
ด่านเนี้ย
โอ้กูโดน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 
โอ้ยด่านนี้ยากว่ะ
มาแล้วจ้าจาน
ปึ๊บแล้วเหมือนกันกูมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย เฮ้ยมึงต้องยืนฝั่งเดียวกัน มึงต้องยืนให้เพื่อน
อ๋อ
ไม่ได้คนนึงคนนึงมันต้องยืนให้เพื่อนด้วย เรียบร้อยมันต้องยืนฝั่งนึงเว้ย
พอได้ที่สอง โอ้ชิงความเป็นหนึ่งอีกแล้ว
ก็มาดิบรูบรูป่ะ
กูไม่ได้แน่นอนกูเตรียมใจไว้เลย
โอ้ยเขาเกลียดด่านนี้
กูไม่ได้กูไม่ได้ไอ้เหี้ย
ตรงนั้นอ่ะมันมันแบบ โอ้ยากอ่ะ
ไอ้เหี้ยเน็ตมากับกูอีกแล้วเนี่ย
เอ้าทำไมกูโดนปัดกูไม่ได้ที่หนึ่ง
โอ้โหกูโดน โอ้กูโดนรัวๆเลยอ่ะมึงดูเพื่อนดิ กูไม่เล่นแล้วกูปล่อยเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดินปอมี
กูไม่กูไม่เอาแล้วกูไม่ไหวแล้ว กูหัวร้อนกับเพื่อนแล้วเนี่ย แม่งชนไอ้เน็ตเอาที่หนึ่งไอ้เน็ต
ไม่น่าว่ะเพราะว่าเพื่อนได้
ไอ้เน็ตที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งไอ้เน็ตเอาที่หนึ่ง
ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ เอ้า
ขอโทษขอโทษ
เพราะว่าเพื่อนได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยโดนขับตรง
อะไรเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาได้ที่หนึ่ง เขาได้มงเห็นไหมเขาได้มง
ไอ้ย่าวาย
กูโดนกูโดนเพื่อนเบียดอ่ะ
โอเคเนาะวันนี้เราก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เจอกันวันหน้าบ๊ายบาย